สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด คนไทยประกาศขายร้านอาหารแถมรถให้ 1 คัน สอนงานฟรี 3 เดือน งานนี้กำไรเน้นๆ ผู้ใช้เฟซบุ๊ก Kraipit Waree ได้ออกมาโพสต์ข้อความประกาศขายต่อร้านอาหารระบุว่า ขายร้านอาหารที่เมกาต่อครับ ลูกคนเล็กจบแล้วหลังจากได้สิทธิ์ลูกเรียนฟรี 3 คนตลอด 7 ปี การเรียนเทียบโรงเรียนนานาชาติเมืองไทย ตอนนั้นผมเซ้งมา 100,000 เหรียญกะว่าลูก 3 คนเรียนแค่ 2 ปีก็กำไรเท่าตัวแล้ว ปรากฏว่าอยู่กันเพลินๆกัน 7 ปี กับการใช้ชีวิตในสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ดีมากๆ เรียนฟรีจริงๆครับฟรีทุกอย่าง ค่ารถค่ารับส่งถึงบ้านก็ไม่เสียเงิน วันนี้ผมขายในราคา 90,000 เหรียญแถมรถให้ 1 คันไว้ใช้มาทำงาน และให้ภรรยาอยู่สอนงานให้ฟรีอีก 3 เดือน สอนจนสามารถทำได้เองแน่นอนครับ ใครสนใจทัก inbox มาได้เลย หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาที่ไลน์ ID กรายพิไทยมาก็ได้ครับ ร้านข้าวไทย Cuisine 3829 South West Hall Boulevard Bremerton Oregon 97005 ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ